สวัสดีครับ บริษัท RT Trading ขอแนะนำ เกรียงใช้สำหรับงานฉาบ ผิวหน้าปูนฉาบผนังหรือ สกิมโค้ทนะครับ ซึ่งตัวเกรียงเนี่ยมีทั้งหมดอยู่หลายขนาดนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูก่อนว่าผลิตภัณฑ์ที่ทางร้านขายเนี่ยมีกี่เกรดกี่คุณภาพนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดิมนะครับ ที่เราขายมาก็นานพอสมควรแล้วครับ อยู่ในท้องตลาดก็ 2 ปีเศษนะครับ ตัวนี้เป็นเกรด มืออาชีพใช้นะครับ ก็ ด้ามเกรียงตัวเนื้อใบเกรียงเนี่ยเป็นเหล็กนำเข้าจากเยอรมันนะครับ เป็นเหล็กนำเข้าจากเยอรมันก็ส่วนตัวด้ามเนี่ยก็เป็นสเตนเลส นะครับ ก็ ตรงนี้เราจะไม่พูดถึงนะครับ เราจะมาพูดถึงสินค้าที่เข้ามาใหม่นะครับ จะเป็นรุ่นประหยัดนะครับ ก็ราคาจะไม่สูงเหมือนรุ่นที่นำเข้าจากเยอรมันนะครับ ตัวเนื้อเกรียงเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด 5 ขนาดตั้งแต่มีขนาดตั้งแต่ 20 เซนติเมตรจนถึง 1 เมตรนะครับ ตัวนี้ เนื้อใบเกรียง เป็นวัสดุผลิตในจีนนะครับ ก็ราคาก็จะย่อมเยาแล้วก็ เนื้อเหล็กเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่านะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ ก็บางครั้งเจ้าของงานอาจจะไม่อยากใช้ของแพงมาก เพราะ ช่างทำสูญหายหรือไม่เก็บรักษาดีก็ต้องไปเสียเงินซื้อกันบ่อยๆ ก็พิจารณา ใช้ของที่ราคาถูกลงนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่มีให้ใช้เนี่ยก็จะมีตัว ด้ามต่อไอตัวเบ้าต่อนะครับสำหรับต่อด้ามใช้งานนะครับ ในกรณีที่งานเป็นที่สูงนะครับ เห็นไหมครับ เราโยกคันโยกขึ้นมาแล้วก็สวมเข้าไป กดล็อกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ปรับองศานะครับ หมุนปรับองศา พอเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการเราก็หมุนล็อกนะครับ แล้วก็ นำด้ามต่อ ซึ่งด้ามต่อทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด 4 แบบนะครับ ตัวสีเหลืองเนี่ยคือท่อเหล็ก ความยาว 2 เมตร 3 เมตรให้เลือกใช้นะครับ ก็ยืดหดได้ก็หมุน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 แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็หมุนล็อกนะครับ ก็ ตรงปลายจะเป็นพลาสติกนะครับ เราจะสังเกตว่าพลาสติกตัวนี้หมุนออกได้นะครับ หมุนออกได้ ข้างในเป็นเกลียวนะครับ อันนี้เราหมุนกลับเข้าไปก่อน ครับ ก็ รูปทรงเนี่ยจะเป็นทรงกระบอกปลายแหลมๆนะครับ ก็จะมีร่องอยู่นะครับ ร่องตัวนี้มีประโยชน์คือเวลาเราสวมเข้าไปข้างในนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า ข้างในเนี่ยจะมีฟัน มีเขี้ยวอยู่ 4 เขี้ยวรับกันได้พอดีนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยเราต้องเล็งและกะให้พอดีกับตัวล็อกตัวร่องนะครับ พอเราใส่เข้าไปมันก็จะยึดได้สนิทนะครับ เอาใส่เลยครับ ขยับนิดนึงพอได้ร่องปั๊บดันลงไปครับลองขยับดูหมุนครับแน่นนะครับ พอเราเลิกใช้ เราก็จะสามารถดึงออกได้นะครับง่ายๆครับ ก็ลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้ในตามในหน้าเว็บนะครับซึ่ง สินค้าอุปกรณ์ทุกตัวนะครับจะขายแยกชิ้น1หน่วย1หน่วยนะครับจะเอาเกรียงไซส์ไหนก็เลือกตัวนั้น1ชิ้น ไอ ตัวยึดตัวสีเหลืองตัวเบ้ายึดนะครับใช้หรือไม่ใช้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะงานนะครับตัวด้ามก็เหมือนกันนะครับจะถูกจะแพงเป็นท่อเหล็กหรือว่าท่อสแตนเลสก็เลือกได้ตามงบประมาณที่ลูกค้าต้องการนะครับ อุปกรณ์ดีเครื่องมือดีเครื่องมือดีมีมาตรฐานย่อมจะทำให้งานที่เราทำออกมาได้เสร็จสมบูรณ์แบบ ในเวลาอันรวดเร็วนะครับสร้างผลกำไร กับธุรกิจของท่านนะครับขอบคุณครับ